สวัสดีครับพ่อสายครับ
สวัสดี โอ้
มื้อนี้หมอรวยมาตามแนวทางพ่อสาย เป็นโค้งสุดท้าย สายด่วน ด่วนแฮง เพราะว่าพ่อสายโทรหาหมอรวยว่ามีเลขเพิ่มเติม ได้สูตรใหม่มา คำนวณเพิ่มเลยได้ตัวเด่นมาอีกตัวหนึ่ง
ย้านเอฟซีบ่จักนำ
ย้านเอฟซีบ่ได้นะครับ แม่นบ่พ่อ แม่นคือว่าบ่
แม่น เพิ่มอีกคู่หนึ่งเท่านั้นเลยเป็นสามคู่ข้างล่าง
เด้ เป็นเน้นล่างเนาะพ่อ
เน้นล่างแล้วนั่น เขียนไว้สามชุด เขาเอิ้นสามคู่
สามคู่เนาะ
เออ ล่างอย่างเดียวล่ะ บ่ให้ขึ้นเทิง เทิงบ่ให้กลับแน่
เทิงบ่ให้กลับเนาะ
เออ กลับกับเปลืองเงินเนาะ
ครับ กับเปลืองเงิน โอ้ แม่นดีเด้ เลขพ่อสายมาให้งวดว่าหั่นนี่ก็บ่ได้กลับเนาะพ่อเนาะ
บ่ให้กลับตรงๆ บ่กัน
ให้ได้เข้ามันประกาศได้เลขพ่อสาย จำนวนเฮา 16 เลยว่าพ่อสาย
เออ
16 ผมลงตัวแดงจึ้งตัวไงเนาะ ก็บ่ได้กลับเนาะ
เขาคักเขาแน่เนาะ
90 ก็เข้า บ่ได้กลับแม่นบ่
ได้กลับอยู่ อันบอก 09
โอ้ ได้กลับอยู่แม่นบ่
เออ
แต่ว่า <coughs> ส่วนใหญ่พ่อสายให้มานี่บ่อยากให้พี่น้องกลับ ผู้มีทุนกลับมาเลย
เออ แล้วแต่ผู้
มีทุน
เออ ผู้มีทุน มักหางวาวก็เล่น คันว่าทุนหลายหางวาว
ครับ เอ้า
แต่ว่าพ่อสายนี่บ่มักหางวาว มันเปลืองเว้ย
มันเปลืองเนาะพ่อเนาะ
คันถืกมันได้หน่อยวะ
แม่นนี่เด้อพ่อ
เออ
เฮาทุนหน่อยเฮาก็เล่นแบบบ่ต้องกลับเลยว่าติ
เออ
เอา บ่ได้ไปหว่านแหเด้อพ่อมื้อนี้ บ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่
บ่
สานแหอยู่นี่บ่
เออ
โอ้ย แหมาที่หวานพะโล้เถอะ
แหปลาน้อย
แหปลาน้อยปลาซิว
เออ
นะครับ พ่อสายว่าอากาศร้อนก็ต้องสิไปหว่านบ่พ่อ
เออ อากาศร้อน คนก็ถามหาหลายอยู่ ลูกค้า กินแต่เนี่ยแต่ไข่หลาย บ่อยากปะนะ
โอ้
อยากปลาอยากซิวไปล่ะ
ซิวเนาะ บ้านในปลากระแยงว่าแกงในแซ่บเนาะ
เออ อยู่คลองนี่ก็บ่ทันมีของหว่านดอก มันหกโพด มีแต่จอก
จอก
แหน
จอกลงบ่ปีนี้
เออ
เสียดาย
บ่เหลียวเห็นหนอน้ำเนาะ
แม่ก็เสียดาย
บ่มีหม่องหว่านลงดอก
มาทางไสมันเนี่ยเนาะ
เออ
เอา พ่อสายว่าวิ่งนี่ วิ่งบนนี่ตัวใดว่าวิ่ง
สองละ
วิ่งสอง วิ่งล่างเลย
อันแปด
แปดเนาะเออ
เออ
นะครับ บนนี่เพิ่นว่าสองมาคือเก่าเด้อนะครับ สองยังมานะ
ตัดสินใจเล่นเอา
ล่างยังมีแปดนะครับ
เออ มักก็ซื้อ บ่มักก็
ผ่าน
ปล่อยผ่านตัว
ปล่อยผ่านเนาะ บ่ได้ พ่อสายเนี่ยเคยเข้าแต่เข้าต่อกันเด้
เป็นสั้นแล้วตามฟอร์ม
ตามฟอร์มเนาะ
เออ
ให้ย่างกีฬาก็มีสองงวดละไปให้แม่นตะเก่า
เออ
งวดนี้ก็ต่อกันได้เด้อพ่อเด้อ
เออ
ให้พี่น้องเอฟซีมันโชคหมานนำเนี่ย ทั่วประเทศละ ทั่วโลกละเนาะ
เออ
ผู้ใดรับชมช่องหมอรวยใส่ได้ก็มักนำพ่อสายก็จัดได้เด้อพี่น้องนะครับ ตะเก่าเพิ่นมักเข้าคู่เด้ ว่ามักเข้าทีเดียวแล้วเด้ตะเก่า แต่เขียนหลายๆก็ต้องมีสองต่องวดเนาะพ่อเนาะ
แม่น
งวดนี้จักเปอร์เซ็นต์ละพ่อมัก
เอาละจัก 80 เปอร์เซ็นต์แล้วไป
โอ้ 80 เนาะวันนี้เนาะ
มีความมั่นใจอยู่
งวดว่าหั่น 90 เนาะ
เออ
ก็ถือว่าหลุดบ่หลาย
เออ
หลุดมา 2 เปอร์เซ็นต์
เออ
บนนี่ให้ตัวใดก็พอ บนนี่ให้ 12 บ่
เออ 12 กับ 32
ล่างเลย
ล่างก็ 38 58
ตัวเพิ่มเฮาตัวใด
เพิ่มไปอีก 94
เพิ่ม 94
เออ เท่านั้นเอง
ตัวมาใหม่ตัวเด่นเพิ่นเด้อนะครับ สูตรนี้เพิ่นว่าอีกสูตรหนึ่ง
บ่
มาเฮ็ดทบทวนใส่กันแล้วเลยขอเพิ่ม
เออ บ่เนี่ยว่าก็แรงหรอกเว้ย
ครับผม
แต่เลขครัวเลขสูตรทีละ 60 ตัวก็ยังเล่นอยู่
ก็ยังเล่นอยู่เด้อว่า
ยาวปานหางวาว
เลขเข้าหน่อยๆ เท่านี้
เอ้ย บ่ให้กลับแม่เนาะ
บ่ให้กลับพร้อมหมดเด้อ
เออ มาเล่นง่ายแท้
ก็น่าสนใจเนาะ
เออ
สำหรับในทาง
เสียมันเสียไปตัว มักแม่เนาะ
ใจมันรักเนาะพ่อเนาะ บ่มีไผฮู้ว่าจะออกตัวใด ให้ฝันดีก็มาแบ่งปันโลด
บ่ถือกระแจไม้งวดหน้าแล้ว
เออ นะครับ
ลอตเตอรี่บ่เซาพิมพ์บ่เซาซื้อหรอก
<laughs> เอาซั่นวะ
เออ
ให้มันบ่เซา เฮาก็บ่เซากันแล้วเนาะ
เออ สลากกินแบ่งบ่เซาออกก็บ่เซาซื้อ
นะครับ นี่เด้อ ตัวพ่อสายให้มานะครับ มาเพิ่มเติมตัวหนึ่ง คือให้วิ่งบน 2 นะครับ เป็นให้มา 12 32 นะครับ ล่าง 8 นะครับ ให้วิ่ง 8 นะครับ เลขล่างในเพิ่นให้มาสามคู่นะครับ 38 58 94 นะครับ โทรหาหมอรวย ย่านหมอรวยบ่ พี่น้องบ่เห็นนำตัวเพิ่มเนาะ ก็โทรหาให้แบบด่วนๆนะครับ มาลงให้เป็นโค้งสุดท้ายนะครับ สำหรับเอฟซีพ่อสาย ผู้เคยซื้อนำพ่อสาย ก็จอบจอบพ่อสายนะครับ บ่ลงให้ก็ถามหานะครับ หมอรวยก็ได้นำเสนอแนวทางของเพิ่นให้แล้วนะครับ เพิ่มเติมตัวเดียวนะครับ ซื้อเลขบ่ต้องกลับ เพิ่นว่าของเพิ่นนะครับ ผู้เฮามีทุนก็กลับเอานะครับ เพราะว่าซื้อเลขบ่กลับตับแตกเนาะพ่อเนาะ
เออ
แต่ว่าพ่อสายก็ทุนน้อยก็บ่ค่อยกลับ ถืกเพิ่นว่าได้หลายนะครับ หลายก็หลาย 50 บาท 20 บาทเพิ่นนี่ละนะครับ เพิ่นบ่ซื้อหลายนะครับ เพราะว่า
ซื้อตามกำลังทรัพย์
กำลังทรัพย์เนาะ ไปรับจ้างรับบายก็สิได้แต่ละบาทเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย เหี่ยไหลไข่ย่อย
เหี่ยไหลไข่ย่อย
ซีวีซีวีพุ่นแล้ว
ตัดอ้อย ตัดอ้อยก็สิได้เนาะพ่อ
เอ้ย
ซุมื้อมันมัดละจักลำแล้วพ่อซุมื้อนี่
โอ้ย เพิ่นลงหนึ่งก็ 40 ลำ 12 บาท ผู้จะ
เป็นกอง เขาเอิ้นเป็นกองบ่
เออ กองละ 40 ลำ ลางคนก็จ้าง 8 บาท ซื้อกินเอาเอง ผู้สั้นจ้างแข็งโพดบ่สู้
บ่สู้
ตายซะแล้ว ผู้ไปตัดจังได้กวาดใบออก
เออ ทั้งกวาดใบออก
โอ้ย
เดี๋ยวนี้เขาไปเผาได้พอเดี๋ยวนี้
วางซั่นแล้ว
วันนี้ตัด
เผาเขาจับเจ้า ผิดกฎหมายเจ้า
ซ่ากว่าเก่าอยู่เนาะพ่อบัดนี้
ซ่าก็
แต่ว่าราคาดีขึ้นกว่าเก่าบ่
ราคาดีเขาก็รับเปิดรับซื้อให้คือเก่าแหละ แต่ว่าเขาบ่ปิดโรงงานง่ายเนาะ
พอแต่อย่าเผา
เออ เจ้าเผาเขาซื้อหมด
เขาตัด แต่ว่าซ่าจักหน่อย
เออ คือตัดเอาไปขึ้นรถไปได้นี่ รับซื้อหมดแล้ว จังราคาแพงซ้ำหมดแล้ว
เขาต้องถากใบกวาดใบเนาะ
เออ
เฮ็ดยากจักหน่อยนะครับ
เออ
แต่ว่าเป็นกองเนาะ
เป็นกองแล้วเขาเอาใส่รถขี้เบา
40 ลำ 50 ลำ
เออ 40 ลำละ 50 ลำโพด หลายโพด บ่มีผู้ไปตัดให้ดอก
โอ้ 40 เป็นพอยังดันเนี่ย
40 นี่มันก็มากแล้ว
15 บาท
วางซั่นล่ะ
นะครับ
เจ้าเจ้าหนึ่งก็จ้างแพง เจ้าเจ้าหนึ่งก็จ้างถูก
ครับผม
จ้างจังได๋ดอก ค่าแฮงก็ได้
เงินก็คือ
เรียกไปดอกผู้รับจ้างผู้ใดจ้างแพงก็ไปดอก
ครับ
<laughs> หาเงินเนาะ
ผู้ใดจ้างแพงไปก่อนเนาะเนาะ
เออ
เขาขอแซ่บฟังไปดู
เออ อันบ่ซื้อกินเองนี่เขาว่า
โอ้ ซื้อเอง
12 บาท
อ๋อ 12 กินเองเนาะเนาะ
เออ
นะครับ ห้องก็
มันก็น่าลุ้นอยู่เด้
เฮ็ดตัดได้หลายมื้อได้กำไร ส่งได้หลายแล้วก็จะก้อยๆ นะว่าเนาะ
เออ
มื้อแรกๆ ถ้าได้ทุนเนาะก็วางปลาแดกแจ่วบองไปก่อน
เออ กินหยังก็แล้ว
นะ
แต่ว่ากาแฟขาดบ่ได้ กาแฟ
โอ้ กาแฟนี่บ่ได้เนาะพ่อสาย
เออ ซื้อกินเองละ กาแฟก็ได้ บ่ยากดอก
ครับผม บ่ได้เถ้าแก่ย่างนำ
บ่ได้ยากเนี่ย แต่น้ำแข็งกับน้ำดื่ม
เขาหาให้อยู่
เออ แนวกินหากินเองดอก
ครับผม ก็ถือว่าพ่อสายแล้วก็
เออ สรุปให้เอฟซี พี่น้องเอฟซีเพิ่นจังซั่นล่ะหมอรวยมีให้แนวทาง
ครับผม
มีส่ำเห็นละ
ส่ำเห็นเด้อนะครับ พ่อสาย ติดต่อมาด่วนๆ ว่ามีเพิ่มเติมตัวหนึ่งเด้อนะครับ
ออกมาพุ่นละจังสิปล่อยอีกบาด ให้มันออกมาก่อนงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์
ครับผม ครับผม
เออ
ก็คือพ่อสายวิ่งบน 2 เนาะ เออ ให้มา 12 32 นะครับ ส่วนล่างให้มา 8 นะครับ เป็นวิ่ง 8 ให้ตัดให้ 38 58 94 94 นี่เป็นตัวเด่นที่หลังหมู่นะครับ มาหลังหมู่ เลขเด่นเลขงาม เลขสูตรหนึ่งนี่ของเพิ่น เพิ่นว่าอยากขอเพิ่มเติมมาเนี่ยคือ 94 นะครับ พี่น้องมักนำก็ซื้อ บ่มักก็ผ่าน แต่ว่าพ่อสายส่วนใหญ่เพิ่นว่าเลขเพิ่นมักจะมาต่อกันจักหน่อยอยู่เด้นะครับ พี่น้องก็ระวังไว้ดีๆ นะครับ ผู้ที่ติดตามพ่อสายประจำก็อย่าควรพลาดเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย พลาดก็
เสียดาย
เสียดายแล้วเนาะ
เออ เอานะครับ มัก 2 มัก 8
โอกาสเป็นไปได้ มันก็เป็นไปได้ทุกโตละ แต่ว่านั่นละ
ครับผม
แนวทางก็มีส่ำนั้นละ
ครับผม ขอบคุณพ่อสายหลายที่แบ่งปันแนวทางดีๆ พี่น้องเอฟซีเสมอนะครับ เพิ่นฝันดี เพิ่นได้ดีมา เพิ่นก็มาบอกโลดนะครับ <coughs> เอา สำหรับพ่อสายขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ